ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวชมกิจกรรมดีๆ ส่งเสริมรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตสินค้าพืชผักผลไม้ เกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย และสินค้าแปรรูป ในงานแสดงและจำหน่ายสินค้ากรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดในปี 2568 ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์การค้า Imperial World สำโรง จังหวัดสมุทรปราการ ในบรรยากาศนะคะ มีการจัดช่วงนาทีทอง ส่งเสริมการขาย มีการแสดงบนเวทีกลาง บอกเลยว่าบรรยากาศในงานคึกคักมากๆ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาออกบูธที่งานที่อิมพีเรียลสำโรงงานเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยนะคะกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ก็งานนี้นะคะขายกันสนุกสนานเลยนะคะ เรามีพืชผักนะคะ มีฟักหอมมาจากบ้านเราฟักทอง มีหน่อไม้ต้มมาจากที่บ้าน มีขิงนะคะตอนนี้ขิงออกใหม่นะคะ มีหลายตัวเลยนะคะพืชผักปลอดสารนะคะ มารอบนี้ก็ดีมากนะคะ ต้องขอบคุณพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาจำหน่ายสินค้าเกษตร ก็มีโอกาสขอมาอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกบูธนะคะ โดยพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นคนจัดในงาน เกษตรอินทรีย์นะคะ เกษตรปลอดสารของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โดยที่เรามาในนามของไร่ภูเบิกฟ้านะคะ วันนี้เรานำอะโวคาโด ซึ่งอะโวคาโดปลูกเยอะบนเขาค้อนะคะ เรามีหลายสายพันธุ์มาจำหน่าย รวมทั้ง อะโวคาโดปั่น ซึ่งของอะโวคาโดปั่นของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของเมนูที่เราไร้น้ำตาล ก็คือเราใช้หญ้าหวาน น้ำตาล 0% เพื่อสุขภาพนะคะ เรามีอะโวคาโดทั้งหมดหลายสายพันธุ์ รวมทั้งแฮกด้วย แล้วก็มีเสาวรสนะคะ ซึ่งเป็น พืชประจำถิ่นของเขาค้อเลยค่ะ แล้วก็มีกระท้อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ทุเรียนนะคะ ทุเรียนที่เราปลูกบนเขาค้อ ซึ่งได้ผลผลิตมา 2 ปีแล้ว เราก็จะนำมาจำหน่ายในงานของพาณิชย์จังหวัดโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมีทุเรียนที่เราแปรรูปออกมา แล้วก็มีทุเรียนกวนที่เราแปรรูปจากการที่เราได้เนื้อทุเรียนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องขอขอบคุณพาณิชย์จังหวัดเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้เราได้มาร่วมงานในการจำหน่ายสินค้า แล้วก็ทำให้ คนได้รู้จักสินค้าเรามากขึ้น ได้รู้จักอะโวคาโดเขาค้อว่าเป็นยังไงนะคะ ทุเรียนเขาค้อเป็นยังไง อร่อยไหมนะคะ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยอดจำหน่ายนะคะ ดีมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณพาณิชย์จังหวัดมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบรรยากาศในงานคึกคักมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่างานครั้งเนี้ยสนุกมากๆ ทุกคนที่มาเที่ยวในงานนะคะ ให้เสียงตอบรับกันมาอย่างดีและพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อยากให้จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นอีกบ่อยๆนะคะ และสินค้า Green Market เพชรบูรณ์ยังคงเป็นที่นิยมของผู้บริโภค โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่รักสุขภาพนะคะ สินค้าเกษตรคุณภาพจากเกษตรกรผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องไม้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน EP หน้านะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวชมที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้น้องไม้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย